คือปัจจุบันขณะนี้ก็มีผัสสะมากระทบ ถ้าเป็นผู้ที่ ชอบมีโทสะมันก็ผางเอาไปเลย แต่นี่ถ้าเป็นผู้ที่ได้เคยฝึกอบรมใจแล้ว มีสติอะไรบ้างพอสมควรแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่มันยังไม่ได้หมดเกลี้ยงก็จะออกมาในลักษณะของปฏิฆะ คือค่อยๆเบาๆบางๆนิดๆหน่อยๆจะนิดจะหน่อยจะมากก็ตามทีแต่มันทำให้จิตใจเนี่ยไม่สงบ ไม่ว่าง ไม่เย็นแล้วก็ไม่เบาสบาย นี่เป็นข้อที่5ของสังโยชน์ท่านจึงบอกว่าให้ระวังให้ดีๆนะเรื่องของสัญญาในอดีตระวังให้มากทีนี้ข้อที่สังโยชน์ข้อที่6รูปปราคะ รูป ปราคะ และข้อที่7ก็คืออรูปปราคะ นี่พูดไปด้วยกันได้เพราะว่าความหมายลักษณะอาการของมันเนี่ยเหมือนกัน เรียกว่ามันอยู่ในเครือเดียวกัน เพียงแต่ว่า รูปปราคะคือการยึดติดในรูปนั้นก็หมายถึงสิ่งที่เป็นรูปเป็นตัวเป็นตนเป็นวัตถุ ก็เรียกว่ารูป แต่ทีนี้บางคนก็ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นติดในรูปแต่ไปติดในสิ่งที่ไม่ใช่รูปนะ มันคืออะไรก็จะขออธิบายต่อไป ก็จะเริ่มจากกามราคะ คือเอาพวกราคะเนี่ยมารวมพูดกันเพื่อจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้น กามราคะเราก็ได้พูดมาแล้วในข้อที่4นะคะ ทีนี้ก็เอามาพูดซ้ำอีกว่าพอกามราคะแล้วก็คือพอใจติดแน่นในวัตถุปัจจัยของกาม ชัดเจนเลย ถ้าเป็นกามราคะ หมายความว่าไอ้วัตถุอันนั้นนะมันยั่วยุให้เกิดอารมณ์ อยู่ในเรื่องของกามอยู่ในวงของกามก็จึงเรียกว่ากามราคะ แต่ถ้าเป็นรูปราคะ ก็หมายถึงว่าพอใจติดแน่นอยู่ในรูปล้วนๆแต่ไม่เกี่ยวข้องกับกาม คือไม่มีความรู้สึก ไขว้เขวเกี่ยวไปถึงเรื่องของกาม มันเจาะลงไปที่ไอ้รูปนั้นๆล้วนๆเช่นยังไง ก็เช่นคนบางคน ไม่ชอบไม่อยากยุ่งไม่ยุ่งกับผู้หญิงอะ แต่ชอบเครื่องลายครามเคยได้ยินไหมคะ ที่เขาเรียกว่าบ้าลายคราม หรือว่าบ้าสะสมภาพเขียนของนักเขียน นักวาดภาพศิลปินคนนั้นคนนี้ เนี่ยก็เรียกว่าเป็นรูปแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกาม หรือบางทีก็เป็นนักเล่นตะโกดัด นักเล่นต้นไม้เล่นบอนเล่นนกเขาเล่นปลากัด หรือว่าบ้าเลี้ยงสุนัขบ้าเลี้ยงม้าอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ปลนเปลือลงไปเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ไม่มีเสียดาย คน ยากจนเข็นใจไปมองดูแล้วอู้อยากเป็นหมาบ้านนั้นอยากเป็นม้าบ้านนี้มันสุขสบายกว่าเราที่หาเช้ากินค่ำอยู่ตั้งเยอะแยะนี่แหละนั่นแหละเรียกว่ารูปปราคะ ทีนี้อรูปปราคะ ก็คือการติดใจในสิ่งที่มิใช่รูป มีความยินดีติดแน่นในสิ่งที่มิใช่รูปคือไม่ใช่เครื่องไร้ค่าไม่ใช่ ต้นตะโกดัดหรือว่าปลากัดอะไรเหล่านั้น แต่ว่า พอใจในสิ่งที่ไม่มีรูป คือเป็นนาม เป็นนามธรรมเช่น ยินดีในชื่อเสียงเกียรติยศอย่างนี้เป็นต้น บ้าชื่อเสียงบ้าเกียรติยศบ้าอำนาจ เด็กก็ติดอยู่ในสิ่งเหล่านั้นมันไม่มีรูปแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วมันก็ติดแน่นอยู่ในใจ แล้วก็อยากจะได้อยากจะมีอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นราคะความยินดี ทั้งหลายเนี่ยคือทั้งสามอย่างเนี่ยนะคะไม่ว่าเป็นกามราคะหรือรูปราคะหรืออรูปราคะ เรียกว่าเป็นความยินดีที่ต้องมาจากอวิชชา อวิชชาแน่ๆเลยอวิชชาก็คืออะไรนะความไม่รู้ที่เป็นความโง่เขลา ไม่ใช่ไม่รู้เฉยๆเป็นความไม่รู้ที่เกิดจากความโง่เขลาเบาปัญญา ก็เพราะว่าไม่เคยศึกษานะไม่เคยศึกษาไม่เคยทำความเข้าใจเช่น ไม่เคยทำความเข้าใจในเรื่องอะไรนะ ที่ว่าถึงก็มาถึงได้ว่ามาจาก ความไม่รู้นะคือไม่รู้เรื่องของอะไร ที่เป็นสิ่งสำคัญแก่ชีวิตของมนุษย์ทุกคน ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไร นึกออกไหมคะ เราพูดซ้ำซากไปมาวนไปวนมาก็มาลงในตรงเนี้ยคะ ความไม่รู้ในเรื่องอะไร ที่มนุษย์เราไม่อยากพบ ไม่อยากเป็น แต่มันก็มาหาเราเกือบจะว่าทุกเวลานาทีก็ได้ อะไรทุกข์ทุกข์ทุกข์ไม่รู้เรื่องของทุกข์ก็คือไม่รู้เรื่องของอะไรอริยสัจสี่นั่นแหละ คือความไม่รู้เรื่องของอริยสัจสี่ จนกระทั่งแม้แต่คำว่าทุกข์เนี่ยก็ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ว่าอาการที่เกิดขึ้นข้างในเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรียกว่าทุกข์นะ บอกแต่ว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่ถ้าให้อธิบายไหนว่าทุกข์เนี่ยมันทุกข์ยังไง มันทุกข์มันมีลักษณะอาการยังไงมันมาจากไหนลองบอกสิ ไม่เคยสนใจศึกษา เหมือนอย่างพูดว่าทุกข์เนี่ยก็ลองนึกดูเรารู้แล้วว่าอาการของความทุกข์เนี่ยคืออาการที่มันไม่สบายมันอึดอัดมันขัดใจข้างในนี่มันแน่นไปหมด ร้อนรุ่มไปหมดนี่แหละมันทุกข์มันไม่สบาย แต่อธิบายไม่ได้ถ้าลองถามให้แยกแยะลงไปมันทุกข์แหละ ถ้าหากว่าทุกข์เพราะความรัก กับทุกข์เพราะ ล้มละลาย เหมือนกันไหม ไม่เหมือนใช่ไหมคะ ทุกข์เพราะความสูญเสีย บิดามารดา กับทุกข์เพราะความสูญเสียตำแหน่งการงานเหมือนกันไหม ก็ไม่เหมือนอีกแล้ว แล้วเคยแยกแยะไหม เนี่ยไม่เคยแยกแยะ ก็เรียกว่ารู้แต่ชื่ออริยสัจสี่ไม่เพียงพอต้องฝึกแยกแยะฝึกแยกแยะแล้วจะทันมันทุกทีทันมากขึ้นทันมากขึ้นพอมันโผล่หน้าขึ้นมาทนาชี้หน้าได้เลยไอ้นี่มันมาจากอะไรไอ้นี่มันมาจากอะไร จะชี้หน้าได้ทันทีพอชี้หน้าได้ทันทีเราก็สามารถจะแก้ไขมันได้ทันที ถึงแก้ไขในขณะนั้นไม่ได้ทันทีแต่เราก็รู้ตัวแล้วทีนี้เราก็จะจ้องจับตามทางมันไปเรื่อย ไอ้ความทุกข์ต่างๆที่มามันก็จะลดน้อยลงได้ เช่นเดียวกับความสุขนะ สุข เพราะได้แต่งงานกับคนรัก กับสุข เพราะได้ลูก คนแรกเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะมันไม่เหมือนกันเนี่ยเอามาอะไรล่ะเอามาชำแหละดูเอามาพิจารณาดูแล้วเราจะค่อยๆเป็นคนละเอียดมากขึ้น จะไม่มองอะไรหยาบๆแม้แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยในความสุขแต่ละอย่างละอย่างละอย่างไม่เหมือนกัน ความทุกข์แต่ละอย่างละอย่างไม่เหมือนกันทำไมถึงเอามาพูดเหมือนเอามาพูดด้วยกันในเรื่องของสุขและทุกข์ สุขจริงๆเนี่ยมีไหม อ้าวสมมุติว่า เราอยากได้ตำแหน่ง ที่เราหมายมั่นเอาไว้เรามาทำงานถึงนี่แล้วขั้นต่อไปเราต้องได้อันนี้วันหนึ่งก็ได้สมความปรารถนา แม้ก็สุขใจพากันไปเลี้ยงก่อนรับเงินเดือน หมดเกลี้ยงไปแล้วเงินเดือนมาก็ใช้หนี้เขาต่อไป สุขละ นี่สุขเย็นและสุขร้อน สุขร้อนแล้ววันหนึ่งมันละลายหายไป วันหนึ่งมันละลายหายไปไอ้ตำแหน่งที่เราได้ ได้อยู่ไม่เท่าไหร่หัวหน้าใหญ่เขาเปลี่ยน ก็เดี๋ยวนี้เขาเลื่อยขาเก้าอี้กันได้ใช่ไหม เนี่ยหัวหน้าใหญ่เขาเปลี่ยนเขาก็เอาคนเข้ามาเขาก็แยกยกเราไปที่อื่น เป็นไงไอ้สุขนั้นเป็นไงยังอยู่ไหม ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นในทางธรรมท่านจึงบอกว่าสุขไม่มีหรอก มันมีแต่ทุกข์ แต่ถ้าว่า พอไอ้ความทุกข์นั่นนะมันถอยหลังมันจางหน่อยนึงมันให้โอกาสได้หายใจยาวๆก็ไปเรียกว่าสุข ถ้าว่ามันสุขจริงมันต้องอยู่สิ มันต้องไม่หายไปสิ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าทุกข์เนี่ยมันมาได้สองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งมันมาอย่างเปิดเผย คือยังไง มาทุกข์จริงๆเลยทำให้เจ็บปวดขมขื่น สูญหายเสียสลายอะไรหลายอย่างนี่มาตรงตัวไม่ต้องมาดูกันละมองเห็นชัดเลยแต่อีกอย่างหนึ่งนั้นมันจะมาในรูปแบบของการซ่อนเร้น ก็คือซ่อนเร้นมาในรูปของ ในรูปของสิ่งที่เรียกว่าสุข แต่จริงๆมันไม่ใช่สุข เพราะว่ามันเป็นมายาเนี่ยมันมาแล้วมันก็ไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปหมดมันไม่เคยอยู่ที่เลย เพราะฉะนั้นสุขไม่มี มันก็จะมีจริงหรอกเมื่อไหร่ มีเหมือนกันแต่จะมีเมื่อไหร่ และสุขอย่างนั้นจะไม่มีวันสูญหายไปไหนไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น เมื่อจิตนั้นบรรลุถึงจุดสูงสุดของการปฏิบัติก็จะมีแต่ความเกษมผ่องแผ้วสงบเย็น แล้วก็เปรียบกับอะไรไม่ได้เลยความสุขเช่นนั้นแล้วก็จะอยู่ยืนนาน ผู้ที่ มี รูปราคะหรืออรูปราคะเนี่ยก็มาจาก อวิชชาคือความโง่เขลาเพราะไม่เคยสนใจที่จะศึกษาเรื่องของอริยสัจสี่ จึงไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ทั้งๆที่ตัวเองอยากจะห่างไกลจากความทุกข์ไม่อยากเข้าใกล้ความทุกข์เลยแต่เมื่อไม่ศึกษามันก็ไม่รู้จัก มันมาก็ยังไม่รู้ตัว เหมือนอย่างกับผู้ร้ายน่ะ ตั้งใจจะมาปล้นบ้านนี้ล่ะ ก็เราก็ได้ยินข่าวมานานระมัดระวังอย่างเต็มที่ แล้ววันหนึ่งก็แต่งตัวสวยงามเข้ามาดูสง่าผ่าเผยเรียบร้อยมาทักทาย ก็ทักทายเขาดีเป็นมิตรไปชวนกินข้าวอยู่บ้านเลย นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ไง ไม่รู้ก็เพราะไม่ศึกษาทางหนีทีไล่ก็เลยไม่มีก็เลยตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าอวิชชานี้ก็เกิดจากความไม่รู้ด้วยความโง่เขลาเพราะไม่เคยศึกษาในเรื่องของอริยสัจสี่ ทีนี้นี่ก็เป็นข้อที่6และข้อที่7นะคะข้อที่6รูปราคะข้อที่7อรูปราคะ